ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทีมงานก่อนนะครับ วันนี้เรามารื้อ tower crane นะฮะนี่ฮะสองคันนะนี่เลียนแบบอาจารย์ตูนนะ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี <laughs> พูดหน่อยครับรถใหญ่ขึ้นเหรอวะ เอ้ยมาได้แล้ว สอนขับไปเด้อ สอนขับเนี่ย <laughs> ไปฟ้าลื้อฟ้าแล้ว ลื้อ tower ครับวันนี้ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทีมงานก่อนนะครับ ทีมงานน้ำบ่อาบอ่ะ กลับรถบ่ รถแล้วก็ตามๆนึงดอกวะ
บอกว่าไปบ่ได้ไปบ่ได้
โอ้ผมได้ยินข่าวอยู่
ไปไปเพราะว่าเขาอ่อนขับรถบ่เบิ่งเอา
ถอยถอยลูกพี่ถอย พูดดีอย่างไรก็ไม่เท่าลงมือทำหมดแล้ว ตุ่มโคยเคียว ทีมงานสุขสมบูรณ์เคนทุนแล้ว ได้บ่ได้บ่ตุ้ม มามามาโยกมาโยกมา ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม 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 ลองย่างไปเบิ้งนั่นมันมีซอยเขาอยู่นั่น ลองย่างไปเบิ้งก่อนซอยแหละมันก็ถอยมาชนอันมองอัน นี้แดงๆนั่นแหละ มันฝนมันตกหวานเนี่ย คุณลักเกิบซะบ่วะคือว่าซื้อเกิบดีๆมากูสิลักเอา กามื้อนี้มาสองคันนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าบูมตัวนี้มัน70 เมตรนะครับมันต้องหามคู่กันนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าตัวใหญ่พอควรนะครับลื้อตัวเดียวลำบากนะครับ ถ้าบ่ใส่รถใหญ่อีหลีเลยก็ลำบากนะ ก็ต้องเป็นสองคันนะครับ ตุ่มก็กำลังหาพื้นที่อยู่นะ เข้าไปแล้ว ใจมาตั้งตรงแมทเลยนะ กะว่าสิอยู่หม่องเดียวเลยว่าสไป
แม่นใหญ่อยู่
หัวดีอีหลีว่ะ
เสี่ยงนะครับเนี่ย
เสียงเมียงติ
เสี่ยงแม่
<laughs> เสียงตุ่ม
เอ๊ะก็จะได้ที่ตามนี่วะ
ขึ้นว่าขึ้นว่า
นี่วะ
โมแม่นอันนี้โมแม่นอันนี้อันนี้นี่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 เว้ยพาไปกดติดตามเลยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนปั๊บคุณแล้ว
ทั้งหมด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสิได้ไหม เดี๋ยวไปบีบคอบักตุ่มก่อน
ใจจับ
โอ้ลำบากนะมื้อนี้นะเมื่อวาน เนี่ยเขาลดโตแล้วพอดีฝนมันตก โอ้จนได้ไว้หมอก็ได้ ได้อยู่ขันว่าระยะนี่ แต่ว่ามันต้องยับมาอีก ตายมึง <laughs> จากสิมากู้ถ้าว่าเขียนสิมากู้กันเองนี่บาดิ <laughs> ติดอีกแล้ว มึงไม่ได้เอาเวทมาบ่ ฮะ เหรอ ทีนบ่หมอ
งาน
ตั้งหันละต้มได้แล้วละ ได้บ่แต่คนบุ่มก็จับไก่อยู่เด้
ใจ
มันต้องคอสวิงตรงรถพอดี ไปถอยไหม ติด เอานี่ละต้ม ไปบ่ได้ดอกตั้งนี่แหละ บ่มีแผ่นเหล็กมาสิ เป็นไหนลูกพี่เป็นไหน ต้องเหยียบเข้ามาพี่เลยเออ เอาแม่โคบอ่ะ ให้ safety ประสานไป ขอเขา มือมันแห้งกับว่าพากันเข้ามาจานตุ้ม
ฝนมันตกหมู่ว่า
เออฝนมันตกเมื่อวานกับมือก้อนเด้
ว่ามันแห้งแล้วว่า
เอาตุ้ม อย่าไปอย่าไปอย่าไป เออแต่คือดังดีแท้วะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เสียง่ายด้วยสามข้อแป๊บ
<laughs>
เดี๋ยวเขาไม่อยู่ที่วันเนี่ย
เข้ามาอยู่ เดี๋ยว
เบอร์ไหนล่ะบอกไม่ได้หน่อยเดี๋ยว วัดกระดาเบอร์ไหนล่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย ตรงไปก่อน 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 หักเลย หักเลย อีก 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 หักซ้ายไป ต้ม ต้ม หักซ้ายไป หักซ้ายไป อีก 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 พอ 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 ต้ม ต้ม ได้แล้ว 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 เดี๋ยว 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 ลูกพี่ ลูกพี่ บ่ต้องดึง บ่ต้องดึง ดัน ฮะ มีหม่องดันบ่นี่ ดันเวทเลยบ่ อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ของ ตั้งขาเลย เคลียร์ของเลยลูกพี่ ได้แล้วแหละ อ่ะ โอ้ ยากครับ ฝนตกมือบาน ฝั่งนู้นก็ได้ละ เดี๋ยว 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 อ่ะ ยืดเลย ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย ไปยกของให้เขาก่อน
ครับ ครับ พี่
ไปติดตามนำเด้อ ติดตาม ติดตามนำเด้อ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเที่ยงไปกินข้าวไสเที่ยง
ซื้อมาอยู่ลูกพี่
บ่ โอเค
ผมว่าเสียป้อมนี่ มาซื้อมาแล้ว
เฮ้ย ดึงทีมไป <laughs> ไป เจอกัน